สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เป็นมื้อหวยออกพี่น้อง หวยออกแล้วแล้วขาซี้ปางงาง บ่ได้ว่าถืกเลขถืกเบอร์นำเขาดอกพี่น้องเอ้ย อย่างแอดนี่ก็ต้องถืกกินอีกคือเก่านั่นล่ะ ถืกกินเฮาก็บ่ท้อ งวดหน้ายังมีเนาะพี่น้อง งวดนี้ซื้อเลขซื้อได้ ซื้อกินเป็นหยังสิซื้อบ่ได้ ของส่ำนี้หนึ่งปลาเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย สั่งมากินแล้วล่ะ เทิงปลาแซลมอกแซลมอน เทิงสลอกสลัด สั่งมากินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถึงพริกถึงขิง ซื้อหวยซื้อได้ ซื้อกินซะส่ำนี้ เป็นหยังคือสิซื้อบ่ได้ ว่าจั่งซั้น ปลุกใจเจ้าของก่อนพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยอยากกินปลาแซลมอนมาแล้วหลายมื้อ ส่วนเจ้าของเองก็อยากกินคือกันหั้นล่ะพี่น้อง เขาก็มีบุฟอกบุฟเฟ่ต์อยู่ดอก แต่ถ้ามันไปกินบุฟเฟ่ต์มันหมดหลายกว่าที่ซื้อมากินอยู่เฮือน อีกอย่างหนึ่งบุฟเฟ่ต์เขาส่วนมากก็สิเป็นอาหารทางญี่ปุ่น สิ่งที่เฮามักก็มีแค่ปลาแซลมอนหั้น เฮากินซูชิเฮาก็รู้สึกว่ามันบ่คุ้มเนาะพี่น้อง ราคาก็ออกจะแรงไปนิดนึง สำหรับเด็กน้อยเวลามากินแล้วมันก็บ่คุ้มปานใด มันบ่คือเฮาผู้หลอกผู้ใหญ่ กินไปละคุ้มคุ้ม อันนี้ก็มักกินซั่วขนมจีนพี่น้องเอ้ย ผู้นี้เพิ่นอยากลองวาซาบิ ลองไปแล้วขึ้นดังขึ้นจมูก พอสิล้มทวนพู้นล่ะเพิ่นว่า กะอย่างว่านั่นล่ะ น้องเพิ่นก็ว่าใส่หน่อยเดียวเอง บ่เห็นสิเป็นอิหยังเลย พู้นน่ะ ต่างคนต่างขี้คุยต่างเว้าใส่กันพี่น้อง อันทางนี้ก็แซ่บแต่ไอ้ผักนี่เพิ่นนั่นล่ะ ขวดหาขวดกินอยู่นั่นล่ะพี่น้อง ว่าไปแล้วแฮ่งกินแฮ่งอืด แฮ่งกินแฮ่งบวม อันทางนี้ก็เบิ่งเอาติล่ะ เทิงกินเทิงปิดดัง จักว่าเป็นแนวใด อันนั้นว่าบ่มักกะกินเอาว่าซั่นเนาะพี่น้อง บัดทีนี้ทางนี้ก็ลองกินทุเรียน เพิ่นก็ว่าเพิ่นแซ่บแหน่อยู่ดอก อันทางนี้ก็รอบ่ได้ สิมาจอบบีเอา ย้านป้าว่า ก็เลยสะดุ้งไปก่อน ก็เลยบอกว่าให้บีเอาโลด บ่เป็นหยังดอก เอาไปกินคนละใน ซื้อมาเท่านี้หั้นล่ะ มีลิมิตแค่นี้ มื้อนี้หมดไปแล้ว 1,500 1,600 เด็กน้อยก็มานั่งกินลงซองแลงแซงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็แบ่งให้น้องชายไปอีกพูหนึ่ง บัดทางนี้ก็ว่าน้าได้พูใหญ่กว่า เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ซ่างมาว่ากัน บัดนี้ก็ไปกิน เทิงกินเทิงเต้น ผู้หนึ่งก็ไปสำรวจเฮือน จักว่าเป็นแนวใด อันทางข้อยก็ต้องกินนำเพิ่นล่ะเนาะพี่น้อง กลิ่นหอมยั่วยวนใจ ของโปรดผู้ใดสิบ่มัก ถึงมื้อนี้สิถืกหวยกิน แต่เฮาก็มากินแซลมอน มากินทุเรียนต่อเองอีกก็ได้ ของส่ำนี้